คนสี่แบบที่พระพุทธเจ้าห้ามคบ ท่านบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือเพื่อนปลอมๆ อย่าไปคบค้าสมาคมด้วย ยิ่งคบยิ่งตกต่ำ ยิ่งอับจน ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามงคลข้อแรกของชีวิตเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนเราว่าห้ามคบคนพาล และคนประเภทไหนล่ะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนพาล มาค่ะ วันนี้ ไมค์ไทม์ จะเล่าให้ฟัง ประเภทที่หนึ่งนะคะ คนปอกลอก คนประเภทนี้เนี่ยจะเห็นแก่ตัวสุดๆ เรียกได้ว่ายิ่งคบยิ่งอับจนเลยทีเดียว เพื่อนประเภทนี้เนี่ยมันคิดแต่จะเอาฝ่ายเดียว เขาจะแสดงความเห็นแก่ตัวออกมา อย่างเช่น เฮ้ยแก กูยืมก่อนดิ เดี๋ยวกูโอนให้ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่คืน คนพวกนี้มันคบคุณเพราะมันหวังผลประโยชน์จากคุณไง วันไหนที่คุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์เนี่ย คุณจะไม่เห็นหัวมันเลย ประเภทที่สองค่ะ พวกขี้โม้ดีแต่พูด คนพวกนี้เนี่ยรักษาสัญญาอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ผิดสัญญาทุกเรื่อง เชื่อถืออะไรไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกว่ามีสี่ลักษณะดังนี้ หนึ่งค่ะ ขี้อวด อวดอ้างสรรพคุณตัวเอง ชอบโม้แต่เรื่องเดิมๆว่าเคยสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ จนบางทีคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ยแก แกพูดเรื่องนี้ครั้งที่เก้าสิบเก้าแล้วนะ สอง ขี้โม้ ของไม่มีบอกว่ามี คนเหล่านี้นะคะ มีสิบแต่พูดร้อย มีน้อยแต่พูดมาก สามค่ะ ถ้าถึงคราวที่จะให้ ก็เอาของที่ไม่มีประโยชน์มาให้เรา สี่ค่ะ จอมอ้าง เวลาเราจะขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ย อ้างติดนั่นติดนี่ตลอด ทั้งที่ก่อนหน้านี้นะคะ เคยบอกคุณไว้ว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเรียกได้ตลอดเลยนะ แต่พอมีปัญหาจริงๆ ไม่เห็นแม้แต่เงา ประเภทที่สาม คนขี้ประจบ คนเหล่านี้จะทำชั่วก็เออ จะทำดีก็เออ ต่อหน้าสรรเสริญ แต่ลับหลังเนี่ยนินทา เพื่อนปลอมๆประเภทที่สี่นะคะ คนชวนฉิบหาย มีลักษณะสี่อย่างคือ หนึ่ง ชอบชวนดื่มแต่น้ำเมา สอง ชวนแต่เที่ยวกลางคืน สาม ชวนแต่ดูการละเล่น ไปทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ไร้สาระ และสี่ ชวนแต่ไปเล่นการพนัน คนประเภทชวนชิบหายเนี่ย เขาจะชวนแต่ไปทำอะไรที่มันต้องเสียเงินเสียทองค่ะ ชวนแต่ไปทำอะไรที่มันต้องข้องเกี่ยวกับอบายมุข ทั้งหมดนี้คือคนห้าแบบที่พระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามคบเด็ดขาด เพราะคบแล้วมีแต่ยิ่งตกต่ำ มีแต่ยิ่งอับจน ใครก็ตามที่แสวงหาความเจริญในชีวิตเนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือเลิกคบคนพาลค่ะ เพราะสิ่งนี้มันเป็นข้อแรกในหลักของการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น จำไว้ว่าเพื่อนนั้นมีหลากหลาย บางคนก็เข้ามาเป็นของขวัญ บางคนก็เข้ามาเป็นบทเรียน ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน ไมค์ไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ